เดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับ ใครเชื่อก็เตรียมตัวชิบหายได้เลย เตรียมเงินไว้เยอะๆ อีกคำถามนะ ที่บ้านคุณใช่หรือเปล่า ก็คอมเมนต์กวนส้นตีนก็เดี๋ยวตอบกวนส้นตีนให้แล้วกันนะ อันนี้ไม่ใช่บ้านผมครับ ก็เป็นบ้านของลูกค้า ผมก็ทำมา หลายหลังแล้วเป็นร้อยหลังแล้ว ก็พวกงานปูนงานอะไรแบบนี้นะครับ เวลาที่ลูกค้าเผลอผมก็จะใช้วิธีนี้แหละครับ ผมลักไก่ไปนะ ไม่ต้องผสมหินทรายก็ใช้วิธีการเก็บเอาเศษโฟมมายียียีแล้วก็ผสมกับคอนกรีตแบบนี้นะครับ แล้วก็รีบทำรีบเทรีบปูกระเบื้องไป เจ้าของบ้านเขาจะได้ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เพราะว่าผมเทเสร็จผมรับเงินรับอะไรเสร็จปุ๊บผมก็บล็อกเจ้าของบ้านเลย ทุกช่องทางนะไม่ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ ผมคือได้เงินปุ๊บก็ผมก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องของผมละนะจะพังจะอะไรมันก็เรื่องของเจ้าของบ้านไปไม่เกี่ยวกับผมผมก็ทำอย่างเงี้ยแหละมาเป็นร้อยๆหลังแล้ว แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับผมถ้าใช้ได้จริงเขาใช้กันทั่วประเทศแล้ว ใช้กันทั่วโลกแล้ว ก็ไม่มีใครใช้ครับผมมีผมใช้คนเดียวไอ้เรื่องเหี้ยๆแบบนี้ไม่มีใครทำครับผมมีผมทำคนเดียวนี่แหละนะไอ้พวกประเภทที่ลักไก่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีใครทำนะครับ ทั่วโลกเขาไม่ได้นิยมกันเลยนะครับผมมีผมคนเดียวทำแล้วก็ไม่น่าจะอยู่ถึง3 เดือนอะพังชิบหายหมดบ้านนะครับ ตามนี้ครับพี่ครับผมก็ฝากไว้ในช่องฟิตแล้วกันนะ